ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ มาเลาะคือเก่า เลาะมีท่านเมิดอยู่ครับ ก็เลย มา ดูความงามนะครับเบื้องความงาม ตาม ป่าตาม ห้วยนี่แหละครับพี่น้อง เลยมีเสียงน้ำตกท่าก็เลยแวะมาอีก ยังขึ้นฮอดขึ้นหินอยู่ครับนี่ น้ำตกครับ ไปไม่ได้ครับช่วงนี้ไปไม่ได้ มีแต่ป่ามีแต่ทางเฮาผมบอกนี่อย่างนี้ ใส่น้ำตกไทยประดิษฐ์มาได้เลยแล้วครับนี่ เทิงตาโตนนี่พี่น้อง อยู่เทิงตาโตนนี่ น้ำตกตาโตนอยู่หลุมครับ นี่ ใส่ไทยประดิษฐ์นะครับตั้งน้ำไว้นี่ น้ำแห้งเนี่ยพี่น้อง ล่อไปทะเคอๆกับไปทางเริ่มไปไม่ได้ป่ะ ขี้หินทั้งหมดครับแถวนี้ อยู่หลังภูเห็นว่า ต้องรู้เหมือนกันนี่ครับ ไทยประดิษฐ์นี่คือเก่าครับ การเอาน้ำมา ต้องรู้ เป็นป่าเป็น ธรรมชาติครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นหินนะครับพี่น้องหินนี่ เลาะห้วยเป็นหินครับ หินก็ไอ้ผู้นะครับ ตั้งเทิงเป็นเพลง ผู้ เป็นชั้นเป็นชั้นลงไปครับน้ำ อยู่เทิงผู้ไหลลงมาเป็นชั้นเป็นชั้นลงมานะครับเป็นว่างหิน ลักษณะ ครับได้ยาม พอฤดูฝนเนี่ยยามฝนเนี่ยครับน้ำเนี่ย ยามแล้งมันก็แห้งหมดแล้วครับ ในทางไปบ่เนี่ย มีได้ ครับ แล้วก็หกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปโยมนะหก นี่ อันนี้มีแต่ไม้อันนี้ลำโดดหลายพี่น้อง ป่าลำโดด ป่าเป็นหุบหิน เลาะมา อาจจะเป็นหินมั้งนะครับแถวนี้ หินห้องพื้นมั้งนะครับ แต่บ้าผู้ไทยมีหินเนาะแต่เบื้องลักษณะครับเบื้องลักษณะ มันเป็นลานหินไปหินเป็นลุมเป็นกิโลไป แต่เย็นนี่ได้พี่น้อยน้ำตกนี่สาชาติ บ่าวผู้ไทยก็ฮ้อนอยู่เดี๋ยวนี้ฮ้อนอยู่ ได้สุดอาบน้ำมาแล้วลอยอยู่ นี่คือ น้ำตกทางเทิงนี่ครับห้วยอี้นี่ครับ เทิงน้ำตกตาโตนนี่ครับพี่น้อง บ่าวผู้ไทยมามีฮอดก็เลย ไปเลาะเบิ่งซะก่อน มันเป็นลักษณะเลยไปมีฮอดคือเก่านะตำพู ทางเทิงผมมัน ป้าครับอาจจะมีทางลงอยู่ นะมึงเลยพี่น้อง เป็นจะได้ปลาอยู่ เดี๋ยวพักอะไรนี่ครับพี่น้อง อันนี้ว่าพักตะปี้พี่น้อง พักหนาม ผู้ลาวว่าพักหนาม ผู้ไทยว่าพักตะปี้ครับพี่น้องนี่ พักตะปี้ กี่กับป่นกับแจ่วแซ่บแซ่บพี่น้องเลยโล ลาวว่าพักหนาม อันนี้เขาว่า ผักตะปี้พี่น้อง นี่พอดีเอาเลยนี่ พอดีเลย เปียก ตะเปียก ผักหนาม หลายบ่เป็นหลายเด็ดเอานะ กับตำหุงแซ่บอยู่ได้พี่น้อง กินตะพื้ตะพื้ได้บ่าวผู้ไทยแดง มีเยอะเท่ามัน มันมีมาก ประเภทป่นเป็ดแจ้วอาหารพื้นบ้านครับ พอได้เยอะครับพี่น้อง ผักหนามผักตะเปะ ถามรอหวยนี่ฟังแล้วก็น่าจะได้อยู่พี่หรอ เกิดธรรมชาติ นี่โยยอดนี่งามเลยนี่สองยอด เนี่ย โอ้เบิ่งก่อนสำรวจเบิ่งก่อน กันได้หลายเอาก่อนนี่พี่น้อง โอเค นี่เลย เบอร์ใหญ่มันครับนี่เบอร์ใหญ่ ผักหนาม มึงให้ไหมมาเลาะมึงให้ เอาก็ นี่ได้นี่ ได้อยู่ครับพี่น้องคนนี้ ได้มันห่าง มีละมี หลายปะเลย ได้ห่าง โอ้เป็นป่าอยู่ตรงนี้ครับ เป็นป่าเขาก็มาเอาอยู่พี่น้อง ผักกะปิผักหนาม กะปิ ครับถ้าเจอคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง มาในช่วง สายได้บ่าวภูไทบ้านแวงมาสายเลย น้ำพักน้ำมันจะได้ฝั่ง นี่มีได้ไปเลยครับ ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ครับ